มา สอนยิง SS นะครับฉบับ pulp x ผมว่าไอ้เหี้ยนี่ SS ชัวร์ เข้าก่อน ใจเย็น อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว อย่ารีบร้อน วัดได้เราเปิดก่อนวัดได้โอ้โห ช็อตเมื่อกี้เกือบได้ SS นะครับ โอ้โห มือใหม่นะครับมือใหม่ที่เล่นฟรีแลนซ์นะครับดูผมไว้นะครับ นี่นะครับต้องใจเย็นนะครับอย่าไปรีบร้อน
ใส่มีดคัตเตอร์ไปฆ่าเขา จีจี แยมนี่
ตายถ้าเราวัดเราแพ้แน่นอน SS เราแตกแน่ ถ้าเราวัดกับเขาเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็นทุกคนต้องใจเย็นนะครับ เขาเล่นเก่งนะคนนี้เขาเล่นใช้ได้นะต้องใจเย็นนะ รอจังหวะดีๆนะครับ
จีเอา
อย่างนี้ไม่ได้นะครับโดนนะครับถ้าวัด ได้อยู่ได้อยู่มา ไม่ได้ครับวัดไม่ได้ล่วงแน่ รอเลือดเต็มแป๊บ มา ไม่ได้ครับเรายิงตัวเยอะ ไม่มีหัวนะไม่มีหัวนะ นี่ช็อตเมื่อกี้ถ้าเขาวัดเขาล่วง เพราะว่าเลือดเราเหลือเยอะเหลือเป็นกิโล โอ้ย ตอนนี้เราได้เปรียบเรื่องการยิงนะครับ รู้สึกความมั่นใจตกมาอยู่ที่เรา โอ้ยถ้าวัด น็อกผมว่าเขาน็อก เขาตายได้ครับเมื่อกี้ อย่าประมาทนะครับ ตอนนี้การยิงเรานำมากครับ ต้องใจเย็นนะครับ ไม่ได้ครับชุดนี้เราเสีย โอ้โหคนนี้เขาแข็งนะครับ แข็งมาก ใจเย็นนะครับ อยากได้เด็ดต้องใช้เวลานะครับ ไปก่อนครับใจเย็นครับใจเย็น อย่ารีบร้อนนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ
ได้เลยเหรอขอคิวมิเนียม
คนนี้เขาคมนะครับ
บัสคือเราสองคนไอ้เนี่ย
ตายได้นะครับเมื่อกี้ เขาโดดโซนใส่ผมนะครับ
มีครับ มีคัตเตอร์บวก7มีคัตเตอร์บวก7 นี่ก็คงเหมือนกันนะเนี่ย
ตายนะครับเมื่อกี้ถ้าวัด ไม่ใช่เขานะครับเรานะครับ
ไม่เขียวแดงพี่ระวังมันบึ้มนะ
แตกครับโอ้ โอ้
ถอย
เขาใส่แค่ใจ V2 ครับ